มาครับนะนะแต้มแรกครับ ตะโกก ไซส์สวยๆเลยครับ ไม่ทันได้เปิดกล้องอะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันต่อเลยครับ มาแล้ว โอ้สวยๆเลย
ใหญ่เลยอะ
สวัสดีนะนะเพื่อนๆพี่น้องๆนักตกปลาท่านครับกลับพบผมสายตึงกระสันกันอีกทริปหนึ่งนะครับจากที่ที่แล้วเราไปตกกันหมายตรงนู้นนะครับ ก็ได้ตะโกกไปเกือบสามสิบโลครับ มาเมื่อวานก็ตรงนี้ แต่ไม่ได้ถ่ายครับ ได้ยี่สกไปสองตัวตัวสามโลครึ่งตัวโลครึ่งแล้วก็ปลาตะโกกรวมๆก็สิบกว่าโลครับ วันนี้ เรามาซ้ำหมายเดิมครับไม่รู้เราจะได้ตัวกันหรือเปล่าครับแต่เมื่อกี้ก็ได้ตะโกก มาตัวหนึ่งแล้วนะครับอาจจะไซส์โลแล้วตัวเมื่อกี้ เราไปติดตามรับชมผลงานกันเลยครับ ว่าเราจะได้ปลาไซส์ใหญ่เหมือนเมื่อวานหรือเปล่า ไปเลยครับ มาอีกแล้วครับโอ้โห ไซส์สวยๆเลย หมายแต้มแล้วนะ ไซส์สวยๆเลยครับ อืม ค่าการรอคอยหน่อยฮะ ดึงไปหลายทีแล้วครับ ไม่อยู่สักที
แล้วตัว
มาอีกแต้มแล้วครับนะ ไม่รู้เป็นอะไรพอถ่ายวิดีโอทีไรปลาไม่กินปิด ปิดปุ๊บปลากินเลย <laughs> ใส่สวยแล้วครับนะนะ
มันเทียบหลับ
ปิดกล้องเมื่อกี้เนี่ย พอผมบันทึกวิดีโอทีไรปลาไม่ค่อยจะเข้าแล้วไม่รู้เป็นอะไร ไอ้วันก่อนก็ คลิปที่แล้วก็ ช่วงเช้าไม่ได้ถ่ายครับโหปลากินดึงเอาดึงเอาจนไม่ได้กินข้าว พอมาเมื่อวานก็ไม่ได้ถ่าย ก็กินเอากินเอากินจน รู้จะวัดยังไงวัดจนเหนื่อย ดูมาวันนี้ หมายเดิม เปิดกล้อง อัดวิดีโอ เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง ตอนนี้ก็สี่แต้มห้าแต้มนะครับ ยังยังตอนนี้แค่เพิ่งจะบ่ายโมงครับแต่เรายังมีเวลาอีกเยอะครับ เราไปติดตามชมผลงานกันกันต่อเลยครับ ไปเลยครับ
คุ้งเลยอ่ะ ตัวใหญ่อยู่เนี่ยตัวเนี้ย
อย่าไปพันมาอีกแล้วครับนานา โอ๊ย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  โอ๊ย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  หมายแต้มแล้วนะนะเปิดกล้องทันพอดีเมื่อกี้เห็นมันตึกตึกตึกอยู่ อันนี้สวยแล้ว
แล้วหนึ่งแต้ม
เออต้องอย่างนี้มาอีกแล้วแต้มแล้วครับนะนะเนี่ยครับ แต้มแล้วเนี่ยเวลากล้องไม่ได้เปิดนะฮะเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย โหไซส์นี้ ไซส์ใหญ่ๆเลยครับตัวนี้ น่าจะมีโลครับ เป็นอย่างนี้ทุกทีครับไม่ได้เปิดกล้อง โอ้ สุดยอดเลยครับนะนะ
ไม่พบกันงานไม่ให้ละไปทางไหนให้เรา
มาอีกตัวแล้วครับนะนะ พอไม่อัดทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีเพิ่งลงเหยื่อไปเมื่อกี้เลย ครบสี่คัน แล้วก็ได้จาก เป็ดกระป๋องนี่เป็นหนึ่งตัวเมื่อกี้แต่ไม่ได้เอามาให้ดูครับ รวมๆแล้วก็ หกเจ็ดแต้มแล้วครับ อืมยังเยอะยังหรอ ไปสวยๆแล้ว ตะกกบุกครับวันนี้
มาไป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  อยู่วะ
มาอีกแต้มแล้วครับนั่นนะ เกาะหน้าผากมาเลย อืม นี่ครับนะนะ อีกแต้มแล้ว กีปลาดึงเบ็ดกระป๋อง เข้าไปพันกอหญ้าแล้วฮะ แรงดีเหลือเกิน อันนะครับมาแล้วครับปากกาครับ ปากกาตัวแรก <laughs> อืม โอ้
นิ่มได้ทำท่าปากกาอยู่
อ้วนเลยครับตัวนี้ อ้วนตับเลยครับปากกา
โอ้นี่ยังไม่แท้
นี่ครับนะนะ โอ้ไม่ได้ถ่าย ไม่ได้อัดวิดีโอให้นานารับชมอะ สายสวยเลยครับ เจ๋วๆเลยครับนะนะ ปิดอย่างนี้มันจะไปหลุดได้ไงครับ <laughs> โอ้ยตัวนี้ สวยเลยครับ เดี๋ยวเราสั่งก่อน เกือบสองกิโลครับนะนะ หนึ่งโลเก้าขีด เขาค่ายกันโลเท่าไหร่วะปากกา
มาได้
เกือบไม่ได้ตัวครับนะนะ พอดีแบตผมเหลือไม่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยว ถ้าว่ามีปลาใหญ่ๆเดี๋ยวผมจะเอามาให้นานาดูรับชมนะครับแต่ถ้า มีตัวเล็กๆก็เดี๋ยวจะเก็บใส่กระชังไว้แล้วรอดูตอนท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราตกปลาก่อนครับไปเลยครับ
พ้องกันมาใช่ไหม
หมายแต้มแล้วนะ ใส่ที่สวยเลยครับ วันนี้ก็น่าจะได้หลายแต้มอยู่ครับ ลงไปเมื่อกี้เลยครับลงไปปุ๊บกินปั๊บเลย ตีลงไปเมื่อกี้ก็ กินเลยครับ เปิดกล้องปุ๊บกินปั๊บ มันต้องอย่างนี้สิครับเนาะ ไม่ใช่เปิดกล้องแล้วปลาไม่กินเงียบกิ๊บ ผมเจอประจำ
ให้ทีนี้วะไป เอาแค่นี้แหละ
นี่ก็มาสรุปผลงานให้นานารับชมนะครับ ก็มีปลากา ตัวใหญ่ๆแล้วก็ปลาตะโกกอีกหลายตัวอยู่ครับ รวมๆแล้วก็น่าจะ เกินสิบโลครับ ยกมาหนักเหมือนกัน โอเคครับนานะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ